รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด โฟร์โมสคูล คุกกี้ซูซูสกอตคิดช็อกโก เคลล็อกส์โคโค่บอล ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้นินจาโกดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลเสนอ
เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์จิ๋วพบกับพี่ซุปแล้วก็ภารกิจท้ากับทายครับ วันนี้เราต้อนรับเพื่อนๆจากโรงเรียนสารศาสตร์ประชาอุทิศพิทยาคารนำทีมโดยต้นเฟิร์สเชงและผู้กัน ไปพบกับภารกิจในช่วงซุปเปอร์ซูที่สวนสัตว์นครราชสีมา
ไปเรียนรู้พร้อมๆกับน้องบอสและน้องอาริสากับสัตว์ปริศนา
เลือกหมายเลข1ค่ะ
เลข3
ที่อะไรอาชีพ แมวน้ำหรือเปล่า น่าจะเป็นแมวน้ำนะ แมวน้ำมีหนวดนะ พอเจอสี่แยกก็เลี้ยวลงมาพอเจอสามแยกก็เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ไป
การแสดงสัตว์น้ำนั่นหรอ
ถูกต้องครับไปเรียนรู้เรื่องแมวน้ำกันเลยครับ
วันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับแมวน้ำเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำได้เร็วมากแล้วก็ว่ายน้ำได้ดีมากๆโดยใช้ครีบของมันนั่นเองนะฮะมันเป็นสัตว์สี่เท้าแต่ว่ามันพัฒนาเป็นครีบเพื่อใช้ในการว่ายน้ำโดยเฉพาะ แมวน้ำมีเปลือกตา2ชั้นชั้นแรกก็คือเหมือนของเราเนี่ยครับ แล้วชั้นที่2มันจะเป็นเปลือกตาใสๆปิดเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าตาได้ชีสอย่างนั้น น้องๆรู้ไหมครับว่าหนวดของแมวน้ำมีไว้เพื่ออะไร
ซุปเปอร์ซูท้ากับทาย หนวดของแมวน้ำมีไว้เพื่ออะไรครับระหว่างหนึ่ง มีไว้สำหรับล่าเหยื่อกับสอง บ่งบอกความเป็นจ่าฝูงครับ เฟิร์สว่าไงครับ
ว่าน่าจะเป็นการล่าเหยื่อมากกว่า
ล่าเหยื่อนะครับ
ล่าเหยื่อครับ
ล่าเหยื่อครับ
ล่าเหยื่อค่ะ
ล่าเหยื่อ
ล่าเหยื่อค่ะ
ทำไมน้องเชงคิดว่าล่าเหยื่อครับ
เพราะว่า เหมือนงูค่ะเขาก็ใช้เอาลิ้นออกมาดมกลิ่น
อ๋อใช้ในการสัมผัสประสาทรับรู้นะครับกองเชียร์เห็นด้วยไหมครับ พวกเราทายว่า ใช่หรือไม่ใช่กลับไปที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ
เฉลยเลยนะครับหนวดของแมวน้ำมีไว้สำหรับในการ ล่าเหยื่อครับแรงสั่นสะเทือนนะครับเวลามันอยู่ในน้ำมันจะได้รู้ตำแหน่งครับว่าเหยื่อของมันหรือว่าปลาของมันอยู่ตรงบริเวณไหน
น่ารักและตั้งใจเรียนรู้กันขนาดนี้ก็รับของรางวัลจากคุกกี้ซูซูไปเลยครับ สนับสนุนทุกการเรียนรู้กับคุกกี้ซูซู
ถูกจ้า ได้เวลาสะสม5วินาทีครับ เก่งเหลือเกินครับต้องมาทดสอบไหวพริบกันดีกว่าในช่วงซุปเปอร์เมจิกกับพี่มิ้วครับ
ตุลิงตุลิงพี่มิวและพี่กัปตันสกอตครับวันนี้มาทดสอบไหวพริบเด็กๆถึงห้องเรียนครับวันนี้ตามหาเกรด 4ห้อง A เฮ้ยแต่ห้อง A เขาบอกเรียนเก่ง <laughs> ไม่กลัวเก่งกว่า <laughs> แต่ว่าพี่สกอตเกรด 4ไปทางไหนอะพี่ วันนี้พี่มิวจะมาเล่นมายากลก่อนอื่นเลยต้องหาผู้ร่วมเล่นก่อนในนี้ไม่มีอะไรนะครับน้องเอ็ม ถือเอาไว้อย่างนี้ ชูมือขึ้น มีผ้าสีอะไรครับ จะใส่ลงไปในนี้ครับพี่มิวจะย้ายผ้านะครับจากนี้นะครับย้ายไปอยู่ในนี้พร้อมดู ตอนนี้ผ้าย้ายไปแล้วครับเอาลงมาลองเอามือล้วงลงไป ผ้าหายไหม หาย นี่หาย ตอนนี้ผ้าอยู่นี่ใช่ไหมครับใส่ลงไปคราวนี้ถือไว้ลูก ผ้าจะโผล่มาทั้งสองอันหรือว่าหายไปเลย
ซุปเปอร์เมจิกท้ากับทาย ข้อนี้น้องๆต้องทายครับว่าพี่มิ้วจะเสกผ้าไปที่ไหนครับ 1 ไปที่ถุงทั้งสองถุงเลย กับ 2 หายไปหมดเลย ป้าเชงก็ไม่ใช่น้องเชงว่าไงคะ
น่าจะหายไปหมดเลย
หายไปหมดเลยนะครับผู้กันว่าไง
หายไปหมดเลยค่ะ
ต้นเห็นด้วยเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นด้วยนะครับ
อยู่ทั้งสองถุงอะ
อยู่สองถุงเลยนะครับ
อยู่สองถุง
อยู่สองถุงเลยเอาละสิครับผู้ชายผู้หญิงคิดไม่เหมือนกันต้องคุยกันครับหารือกันปรึกษากัน
อยู่ทั้งสองถุงเมื่อกี้มันสีชมพูอยู่
แต่เขาแอบเอาไว้นี่เขาซุกเอาไว้อะ
ทั้งสองถุง
เอาอะไรสรุปเอาอะไร
พวกเรา ทายว่า
อยู่ทั้งสองถุง
เปลี่ยนใจเหรอเปลี่ยนใจนะครับอยู่ทั้งสองถุงใช่หรือไม่ใช่ครับพี่มิ้วครับ
เรามาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงสองคนล้วงลงไปเลยครับว่ามีผ้าหรือเปล่า มีไหมครับ ไม่มี แล้วรู้ไหมไพ่อยู่ไหน เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะนี่เราอ่ะแอบเข้ากระเป๋าไว้แล้วโอ้โห
สนุกกับการทดสอบไหวพริบกันไปแล้วก็รับของรางวัลจาก Scott Kids Choco ไปเลยครับ
ไม่ถูกจ้า เปลี่ยนใจแต่ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสแก้ตัวอีก 4 ข้อนะครับ ส่วนทางบ้าน Facebook ซูเปอร์จิ๋วแล้วก็เสื้อยืดซูเปอร์จิ๋วรอพวกเราอยู่สักครู่กลับมาพบกันครับ 5 วิ
ร่วมท้าทายไหวพริบของน้องๆกับ Scott Kids Choco